โอเค ขอสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม ROV หรือ Realm of Valor นะครับผม แต่ในกรณีนี้ผมขอเรียก Rov แล้วกันนะครับ เรียกง่ายๆนะครับ Rov วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเติมคูปองนะครับผม เติมคูปองเกม Rov นะครับผม สำหรับใครที่เติมไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการเติมนะครับ กดไปที่คูปองนะครับ กดเติมเงินนะครับผม สอนแบบกระชับฉับไวนะครับผม กดอันที่ถูกที่สุดนะครับ เพราะผมมีต้นทุนค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีสอนเพื่อนๆเติมนะครับผม กดซื้อไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคชำระเงินสำเร็จ ก่อนชำระเงินสำเร็จเนี่ย มันจะให้ คนเนี่ย ใส่บัตรเครดิตนะครับผม ถามว่าบัตรเครดิตตรงไหนครับ บัตรเครดิต คุณไปดูที่ คุณไปโหลดแอปนะครับผม True Wallet นะครับ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ True Wallet นะครับ คุณไปโหลด True Wallet มานะครับผม ผมขอใส่รหัสสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม พอคุณมี True Wallet แล้วเนี่ย คุณไปที่ VCard ครับผม แล้ว VCard ของคุณก็จะมีรหัสใช่ไหม คุณกดดู เลขบัตรในเลย แล้วคุณก็ไปใส่ในที่มันจะมีให้กรอกนะครับผม แต่ผมในกรณีนี้ผมใส่ไปแล้วก็ต้อง ให้แบบเพื่อนๆเข้าใจนิดหนึ่งนะครับผม ก็เท่านี้นะครับก็จะได้แล้วนะครับ และนะครับ ถ้าเราเติมเงินเป็นครั้งแรกนะผม เราจะได้อัศวินลิโป้นะครับ รับมาเลยครับ รับหรือยัง โอเคครับผม เราก็จะได้ลิโป้มาใช้นะครับ เติมไป ขั้นต่ำ20 บาทนะครับ เราก็จะได้ลิโป้มาเล่นเลยนะครับผม โอเค ก็ผมไม่ได้เทพทูหรืออะไรนะ คือ ผมก็อยากสอนเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเทพทูไม่ได้เติมแค่นี้หรอกครับผม นะฮะ ก็เพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ตอบนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย